หมูของเราก็อบเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราปิดไฟนะคะ หมูอบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาหมูอบของเรานะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นซอสค่ะ ซอสที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเป็นมันฝรั่งอบค่ะ ที่ต้มแล้วมาอบนะคะ ดีแต่เรามาทันเนาะ ไม่งั้นก็ไหม้ค่ะพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเกรียมเนาะ นี่ค่ะ หมูอบนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ กับซอสนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำอาหารนะคะ วันนี้เนื้อชิ้นใหญ่นะคะ เนื้อชิ้นใหญ่ เราโรยด้วยเกลือพริกไทยดำ แล้วก็ผงปรุงรสเนื้อนะคะ แล้วก่อนเราจะเอาไปอบนะคะ ก่อนที่จะอบเราก็ทอดในกระทะแบบนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อให้เขาหอมเนาะ เพื่อให้เขาหอมนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปเตาอบนะคะ จนกว่าหมูจะสุกนะคะ จนกว่าหมูจะสุก ตอนนี้เรารอให้เตาอบร้อน เตาอบจะร้อนอยู่ในเวลาที่ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะทอดเนื้อชิ้นใหญ่นี้ หมูนะคะ เนื้อหมูชิ้นใหญ่นี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ข้างนอกเขาสุกนะคะ แล้วก็ข้างในก็เราจะเข้าเตาอบนะคะ ก็เป็นการทำอาหารของเรานะคะ ทางทางยุโรปทางนี้นะคะ ทางประเทศเรานะคะ ก็จะเป็นการทำอาหารชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็จะเข้าเตาอบนะคะ จะเรียกหมูสเต๊ะหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆๆนะคะ จะมาหั่นเป็นชิ้นเนาะ เราจะรอให้เตาอบร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยมาอบนะคะ ตอนนี้เราทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีน้ำมันเยอะนะคะ น้ำมันน้อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็รอให้เนื้อเขาเกรียมนิดนึงนะคะ แล้วก็ไฟตอนนี้เตาอบอยู่ที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ต้องต้องสิบห้านะคะ ต้องสิบห้านะคะ กระทะก็เป็นกระทะเหล็กนะคะ ที่ดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นกระทะเหล็กสีดำนะคะ ซึ่งความร้อนจะเร็วมากนะคะ ช่วยประหยัดไฟได้ดีนะคะ ที่เราใช้อยู่นี่เนาะ เราก็จะไม่ใช้น้ำมันเยอะตามหลักจะใช้เนยนะคะ เพราะว่า การทำเนยอาหารด้วยเนย โอ้ย สำลักค่ะน้ำลายขอโทษเด้อ การที่เราทำอาหารกับเนยมันจะทำให้รสชาติอร่อยอร่อยนะคะ ก็จะแบบเค็มๆไม่ต้องใช้เกลือเยอะเนาะ แต่เราก็เคยกับน้ำน้ำมันเนาะเราก็เลยใช้น้ำมันรับ น้ำมันดอกรับนะคะ น้ำมันดอกรักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะน้ำมันดอกรักก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดอกรักนี่ก็จะทำน้ำมัน น้ำมันพืชนะคะ ถ้าเราไปเก็บ ใบดอกรักมาทานนะคะมันใบมันน่ะ จะมีกลิ่น ฉุนๆนะคะจะไม่อร่อยเราเคยลองแล้วเพราะว่ามันเป็นน้ำมันเนาะ เราเคยไปเก็บแล้วก็มาทานแล้วรู้สึกมัน มันยังไงก็ไม่รู้เห็นเขาเก็บทานกันเนาะเราก็ไปลองเก็บดูแล้วเราไม่ชอบกลิ่น เราไม่ชอบกลิ่นนะคะ เราไม่ชอบกลิ่นของเขามันแปลกๆยังไงทุกคนทุกคน เราก็ไม่เอาแล้วเราก็ได้ลองครั้งเดียวเนาะ ถามว่ามีอาการอะไรไหมไม่มีนะคะแต่ว่ากลิ่นมันไม่น่าทาน กลิ่นไม่น่าทานนะคะก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเตาอบแล้วนะคะ อันนี้ซอสเบนนี่นะคะ ซอสของเราค่ะ ซอสเสร็จแล้วนะคะซอสอันนี้เป็นการปรุงสำเร็จนะคะเราซื้อสำเร็จนะคะ ที่เขาผสมมาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ มาใส่น้ำนะคะใส่น้ำแล้วก็คน ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังจะใส่อ่า เนยค่ะ เนยห้าสิบกรัมอันนี้ไม่ถึงห้าสิบกรัมนะคะแต่ว่า เขาให้ใส่ห้าสิบกรัมเนาะ ก็อันนี้ก็เกือบเกือบห้าสิบกรัมนะเราก็คนให้เนยละลายเนาะ คนให้เนยละลายนะคะเดี๋ยวพอมันร้อนเนยก็จะละลายนะคะ ก็จะเป็นซอสข้นๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราให้เนยละลายนะคะ เนยเขาเจอความร้อนเขาก็จะละลายแล้วก็ จะเป็นรสชาติที่อร่อยมากค่ะเข้มข้นค่ะ นี่ค่ะเนยก็เริ่มละลายนะคะ หมูของเราก็อบเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราปิดไฟนะคะ หมูอบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาหมูอบของเรานะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นซอสค่ะ ซอสที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นมันฝรั่งอบค่ะ ที่ต้มแล้วมาอบนะคะ ดีแต่เรามาทันเนาะ ไม่งั้นก็ไหม้ค่ะพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเกรียมเนาะ นี่ค่ะ หมูอบนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ กับซอสนี้นะคะ